สวัสดีครับ ผมช่างเชน The One House นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนนะครับมาดูงานต่อเติมห้องครัวนะครับ ด้านหลังบ้านทาวน์โฮมนะครับ ซึ่งสไตล์ที่ทางลูกค้าเลือกจะเป็นสไตล์ของงานโมเดิร์นนะครับโทนด้วยหินอ่อนนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเริ่มจากงานของเคาน์เตอร์ครัวปูนนะครับ ซึ่งลักษณะดีไซน์เป็นเคาน์เตอร์ครัวปูนเป็นตัว L นะครับ ด้านฝั่งนี้นะครับ ลูกค้าเลือกที่จะติดตั้ง hood เตาแล้วก็หน้าบานคู่ติดกับเพื่อนบ้านด้านข้างนะครับ โดยที่งาน hood นะครับ ทางลูกค้าเลือก ตัวผลิตภัณฑ์เป็นเทคโนแก๊สนะครับ ก็เปิดตรงกลางนะครับ แล้วก็เลือก การดูดนะครับ ได้ 3 ระดับนะครับผม แล้วก็จะมีโซนของแสงสว่างนะครับ ก็สามารถเปิดได้นะครับ ส่วนด้านล่างก็สามารถถอดแล้วก็ทำความสะอาดได้นะครับ ส่วนตัวที่เป็นงานเตานะครับ ลูกค้าเลือกของผลิตภัณฑ์ให้เข้าชุดกัน ก็เป็นของเทคโนแก๊สเหมือนเดิมนะครับ ก็จะใช้ฟังก์ชันของตัวที่เป็นเตาที่ใช้ถังแก๊สนะครับผม ด้านล่างนะครับเป็นชุดหน้าบานนะครับ ชุดหน้าบานของชุดนี้นะครับ จะเป็นผลิตภัณฑ์ของคิชโชนะครับ เป็นลายไม้ ลักษณะเหมือนไม้โทนอ่อนๆ ตัดกับตัวคุมโทน ตัวกระเบื้องที่เป็นลักษณะ หินอ่อนได้เข้ากันมากเลยนะครับผม ด้านในนะครับปูกระเบื้องทุกด้านเลยนะครับ แล้วก็เซตระดับให้เท่ากับตัวขอบที่เป็น ตัวของหน้าบานนะครับ เพื่อจะทำความสะอาดได้ง่ายนะครับผม โซนถัดมานะครับเป็นโซนที่วางของถังแก๊สนะครับ ตัวนี้นะครับบานของเรานะครับก็จะเท่ากับตัวพื้นเพื่อในการกลิ้งเข้าไป ใช้งานได้ง่ายนะครับ ฟังก์ชันตรงนี้ก็เจาะถังแก๊สไว้ให้ลูกค้า ครบฟังก์ชันนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นงานของตัวของซิงค์นะครับ ลูกค้าเลือกวัสดุเป็นซิงค์ชุดคู่นะครับ พร้อมกับตัววาง จานชามหรือว่าเตรียมพื้นที่ล้างนะครับ ด้านนี้ด้วยนะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นหน้าบานคู่นะครับ ด้านในนะครับผมก็จะเป็นงานของระบบท่อน้ำดี ท่อน้ำทิ้งนะครับ ก็จะมีพวก stop valve ไว้ให้นะครับ แล้วก็พวกเมื่อน้ำทิ้งนะครับ เมื่อมีเศษอาหารที่หล่นจากด้านบนนะครับ ก็สามารถทำความสะอาด เอาออกได้นะครับ เพื่อลดการอุดตันนะครับผม step ถัดมานะครับของงานของเคาน์เตอร์ก็คือ โซนนี้นะครับ ลูกค้าดีไซน์ด้านล่างนะครับ เป็นบานลิ้นชักนะครับ เก็บช้อนเก็บจานอะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็พื้นที่ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นวางของตัวที่เป็นชุดของงาน หม้อหุงข้าวนะครับ แล้วก็มีปลั๊กส่วนด้านนี้นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ลูกค้าเซตระดับไว้พอดี จะบอกตรงๆว่าพอดีเป๊ะก็ว่าได้นะครับ เป็นการวางเรียงของชุดตู้ของคิชโชนะครับ เพื่อให้เข้ากับตัวหน้าบานของคิชโชนะครับ มุมนี้นะครับจะเป็นมุมของตัวของงานติดตั้งของชุดไมโครเวฟนะครับ ก็จะเชื่อมต่อกันจากจุดนี้เสียบปลั๊กนะครับ ด้านบนนะครับก็เป็นชุดหน้าบาน ชุดตู้ขนาดเดี่ยวนะครับ ซึ่งมีขนาดเล็กเพื่อให้เข้าระดับนะครับผม ถัดมานะครับ ลูกค้าเลือกฟังก์ชันของโซนที่เป็นซิงค์ของหน้าบานคู่ขนาดเล็ก แล้วก็ชุดของ ชั้นวางนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ตรงนี้ในอนาคตที่จะติดตัวซิงค์วางจานอะไรได้นะครับผม ส่วนชุดโซนด้านในนะครับ ชุดโซนตัวนี้นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นชุดของหน้า ของชุดตู้บานทึบนะครับ เพื่อเก็บของนะครับ ก็จะมีชุดบานทึบของหน้าบานเดี่ยว นะครับ แล้วก็ชุดบานทึบของหน้าบานคู่นะครับ เก็บไว้โซนนี้นะครับ ฟังก์ชันของงานเคาน์เตอร์บอกตรงๆว่าคุ้มค่ามากนะครับ ถัดไปนะครับ ลูกค้าก็จะเป็นการวางของตู้เย็นนะครับ ลูกค้าหลังนี้นะครับ เหมือนว่าทำกับข้าวบ่อยอย่างเงี้ยครับ ก็เลยต้องเลือกชุดที่เป็นงานของตู้เย็นที่ขนาดใหญ่นะครับ ลูกค้าเลือกผลิตภัณฑ์ของฮิตาชินะครับ แล้วก็จัด full option เลย ก็คือเมื่อสมมุติว่าเราหิวน้ำอย่างเดียวนะครับ เขาก็ไม่ต้องเปิด ตัวของตู้เย็นเพื่อ save ของพลังงานนะครับ ค่าใช้จ่าย ไฟนะครับ ก็จะแบบกดน้ำตรงนี้ได้เลยนะครับผมส่วนนี้ จากนั้นนะครับพื้นที่ ส่วนนี้ก็เพิ่มฟังก์ชันในการติดตู้เหมือนกัน เลือกผลิตภัณฑ์ของคิชโชเหมือนกันนะครับ เป็นชุด หน้าตู้บานทึบนะครับ เดี่ยวแล้วก็หน้าบานทึบคู่นะครับผม โซนนี้นะครับก็จะเป็นวางของตัวของเครื่องซักผ้านะครับ ก็จะมีปลั๊กน้ำดีน้ำทิ้ง มุมเล็กๆตรงนี้นะครับ ในอนาคตลูกค้าเขาก็จะบอกว่าจะเอาตู้อบมาวางก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆสังเกตได้ว่ารูระบายน้ำนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ ทางเรานะครับเลือกว่าเป็นงาน Fountain Safety นะครับ ในกรณีที่ลูกค้าลืมปิดน้ำหรือท่อน้ำแตกนะครับ ทางเรานะครับก็จะมีตัวนี้ครับไว้เดนได้ไม่ให้น้ำไหลเข้าตัวบ้านได้นะครับ ส่วนโซนด้านนอกนะครับ เมื่อเราจัดเต็มในโซนของห้องครัวแล้วครับ ลูกค้าเลือกที่จะวางแท้งปั๊มไว้ด้านนอกนะครับ การวางแท้งปั๊มไว้ด้านนอกนะครับ ลูกค้าบอกว่าขอ ให้ดูแลเรื่องกับอายุการใช้งานไม่ต้องการให้โดนแดดมาก เราเลยยื่นตัวหลังคานะครับ ตัวนี้ไว้ออก ไว้ด้านนี้ให้นะครับ เพื่อบังแดดบังอะไรต่างๆ แล้วก็เพิ่มแสงสว่างไว้ 1 จุดนะครับ ชุดของแท้งปั๊มตัวนี้นะครับ ทางโครงการได้แถมมาด้วยนะครับ เราก็จะต่อเป็นระบบบายพาสโดยผ่านเครื่องกรองหยาบนะครับ ไว้ให้อีก step หนึ่งนะครับ แล้วก็มีตัวปลั๊กนะครับกันน้ำนะครับเป็นสวิตช์ปิดเปิดกันน้ำนะครับ เพื่อเวลาฝนตกลด ความปลอดภัยนะครับว่า สามารถ safety ได้โดยรวมนะครับการออกแบบของงานต่อเติมครัวหลังบ้านและการทำงานของ The One House นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับ